ครับผมสวัสดีพี่น้อง FC แฟนคลับทุกท่านนะครับเนาะ ที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับผู้ที่สนใจด้านการเกษตรโดยเฉพาะด้านการปลูกหญ้าครับพี่น้อง เห็นอยู่นี่เป็นพื้นที่ของคุณพ่อสุรศักดิ์นะครับกับคุณแม่เรนูครับซึ่ง ประกอบอาชีพนะครับปลูกหญ้าเพื่อจำหน่ายและใช้เลี้ยงนะครับ หญ้าที่ปลูกดั้งเดิมอยู่ที่เพิ่นปลูกกันอยู่ก็คือหญ้ากินนีมอมมาซ่านะครับผม ซึ่งก็ถือว่าเป็น หญ้าที่สร้างรายได้ให้พี่น้องมันกว้างเฮาอย่างแพร่หลายแล้วก็ ดีครับยั่งยืนมาจนถึงปัจจุบันนะครับรวมๆบางสวนนะครับ10 ปี 20 ปี3ถึง30 ปีก็มีนะครับ นี่คุณพ่อสุรศักดิ์กำลังเกี่ยว ที่พี่น้องเห็นด้านหน้านี่บ่แม่นหญ้ากินนีมอมาซ่านะครับเป็นหญ้าหวานอิสราเอลนะครับซึ่งเพิ่น ปลูกนะครับเพิ่มเติมเข้ามาในพื้นที่นะครับ ซึ่งพี่น้องเห็นในภาพก็ รับประกันความงามเนาะครับเนาะ เขียวครับ ช่วงนี้ยังบ่เจริญเติบโตเต็มที่เลยพี่น้องพอหญ้าปกติรอบตัดของหญ้าหวานอิสราเอลมันสิอยู่ประมาณ2 เดือนนะครับแต่เนื่องจากว่าลูกค้าสั่งนะคุณพ่อสุรศักดิ์เนาะคุณพ่อสุรศักดิ์เนาะก็เลยจำเป็นต้องเกี่ยวนะครับ อายุประมาณ20กว่าวันเนี่ยครับพี่น้องใบยังบ่ทันเจริญเติบโตเต็มที่นะครับแต่ว่าก็ สามารถเกี่ยวเพื่อสั่งรายได้ได้แล้วนะครับอันนี้เขาเกี่ยวเพื่อส่งเพิ่นนะพ่อเนาะ
ครับผม
กินนี่ช่วงนี้จักมัดบาทครับพ่อสุรศักดิ์
17 มัดคือกันครับ
17 มัดของเฮากับ17 มัด
ครับ
นี่คือราคาส่งนะพี่น้อง
ครับ
มันจะมีราคาส่งกับราคาขายข้างนอกนะครับเนาะ
ครับ
จะบอกคือกันครับถ้าส่งเพิ่นจะให้17 มัดร้อย17 มัดร้อยคือผมมาเอาเป็นประจำนะครับเด้อต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องว่าหามาซื้อคือได้หญ้าบ่ซ้ำกันนะครับเนาะเพิ่นจะเป็นขาประจำแบบว่ามาเอาประจำเลยนะครับ เอามาประจำครับบ่ได้ขาดระยะเพิ่นก็เลยเพิ่มเป็นจำนวนมัดให้ทุกฤดูนะครับเนาะ17 มัดร้อยข้างนอกอาจจะ
6 มัด
10
5 มัด
ประมาณนั้นเนาะครับเนาะนี่กำลังงามเลยครับ มีอยู่2แปลงนะครับแปลงที่ผมถ่ายคลิปก่อนเป็นพวกน้องป้อม ประมาณ เดือนหนึ่งที่ผมถ่ายคลิปก่อนนะครับต่อไปสิไปติดตาม แปลงที่เพิ่นปลูกเป็นหญ้าจินนีมอมาซาโดยตรงกับเป็นแปลงของน้องป้อมนะครับต่อเนื่องเนาะมันจะเข้าสู่เดือนกว่าๆนี่แหละครับมัดครับเทคนิคการมัดกับมัดคือกันกับหญ้าจินนีมอมาซาทุกประการนะครับนี่ครับที่ลุงเพิ่นมัดอยู่นี่ครับผม17 มัดร้อยนะครับ คุณพ่อสุรศักดิ์กับประกอบอาชีพนี่แหละครับใส่เลี้ยงครอบครัวนะครับจนได้ขยายแปลงปลูกไปเป็นแปลงของน้องพ่อน่ะเป็นลูกนะครับเนาะ
ครับครับ
เป็นลูกชายกับลูกสะใภ้เพิ่นครับผม
ใช่
ครับ โอ้กำลังงามพื้นที่ก็เยอะพอสมควรนะครับเกือบพอไรเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับนี่แหละครับ
เหยียบอะไรนี่ละ
นี่นะครับหมุนให้พี่น้องเบิ้งครับผม ซึ่งนะครับการปลูกหญ้านะครับผม ก็สามารถสร้างรายได้ได้จริงนะครับได้จริงนะครับถ้าลงมือเฮ็ดอย่างจริงจังนะพ่อสุรศักดิ์เนาะ
ครับครับ
แปลงนี้นะครับหญ้าหวานอิสราเอลนะครับแบ่งจากตอพันธุ์เก่านะครับพี่น้องตอพันธุ์เก่านะครับ
เดี๋ยวพันเก่านี่
ตอพันธุ์เก่าที่อยู่ข้างหัวนะครับ เพียง
มันน้อย
เล็กน้อยนะครับผมแบ่งมาได้พื้นที่ประมาณนี้ครับผม แล้วก็สามารถเกี่ยวจำหน่าย ขายให้พี่น้องผู้เพิ่นมาซื้อบ่ว่าสิไปเลี้ยง สัตว์ชนิดต่างๆที่กินหญ้านะครับเนาะวัวควายตั๊กแตนนะครับ เพิ่นจะมีรถปิกอัพมารับเลยครับเย็นๆนะครับช่วงค่ำๆอยู่สวนของคุณพ่อสวัสดิ์นะครับเนาะ จุดนัดส่งหมองหันครับ นี่นะครับ การดูแลหญ้าชนิดนี้เนาะพ่อสุรศักดิ์เนาะ
ครับ
แตกต่างกับกินนีมอมาซ่าที่เขาปลูกเยอะบ่พ่อ
ก็ ซ้ำกันนั่นแหละครับพ่อๆกันนี่แหละ
พอๆกัน
ครับมันก็บ่ได้ดูแลยังก็ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยไปธรรมดานี่แหละครับ
เหมือนกันทุกอย่างกับกินนีบอมาซ่าเนาะครับเนาะ
ครับครับ
โอ้งามคือกันครับ นี่
นี่ครับ อันนึงก็เหยียบมัดปุ่นเลยครับ
อ๋อ
ขวานึง
คอดีของ หวานอิสราเอลคือแตกกอแล้วนะครับค่อนข้างจะเจียวเต็มกำเร็วนะครับ
ครับคุณละกอบางไง ครับครับ
เพราะว่าลำต้นเพิ่นจะใหญ่กว่ากินนี่เฮาเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับผม
พุ่นครับว่าในเบิดเด่นครับ
ครับ
นั่งอีกที่
ขยายแตกกอ
เต็มแล้วครับหัวครับ
ขยายกอขยายเงาฝุ่นกะใส่เหมือนกันการเตรียมพื้นที่คือกันเนาะพ่อเนาะเตรียมพื้นที่ครับ
ครับผม คือกันนี่แหละครับ
ครับการปลูกกะ เอาท่อนพันธุ์ที่ติดรากเล็กน้อยนะครับผมมาปลูกนะครับ รดน้ำเช้าเย็นเนาะพ่อเนาะ
ได้เลย ครับ
นี่คือพื้นที่ที่ปลูก ทั้งหญ้า กินนีบอมาซ่านะครับทั้งหญ้าหวานอิสราเอลเนาะครับเนาะด้านแปลงด้านบนที่คุณพ่อเพิ่นปลูกอยู่นะครับต่อไปผมสิพาพี่น้องไปติดตาม การปลูกหญ้ากินนีบอมาซ่าแปลงที่ ลูกชายกับลูกสาวเพิ่นทำอยู่เนาะครับเนาะว่าผลผลิตถึงไหนแล้วนะครับติดตามผลให้พี่น้องเบิ่งเป็นระยะ ผมทายเริ่มตั้งแต่มือเพิ่นปักดำเนาะ มือเพิ่นปักดำใหม่ๆ
เป็นเที่ยว
จนมาถึงเกี่ยวสั่งได้แล้วนะครับนี่ก็เป็น
แต่ละมือ
ครับ
หลาย
นี่ก็เป็นหญ้าเศรษฐกิจอีกอย่างหนึ่งนะครับหญ้าหวานอิสราเอลครับโปรตีนกระสูงงัวควายกินดีช่วงนี้กำลังอ่อนพอดีตัวเราพอ
ครับ
นี่แหละครับ17มัดร้อยเพิ่นสั่งออเดอร์มือละเท่าไหร่
มือละมือกับ400มือกับ2ครับ
400เงิน
ครับ
ครับผมก็ได้ตื้มเงินไป
ครับ
โอ้ได้หลายทางเนาะพอสุรศักดิ์เนาะ ตื้มกันหลายทางเลยครับผม
โอ้ยก็ต้องนี่แหละครับ
เสือนอนกิน เสือนอนกินมาพอนี่เนาะ แบบว่าปลูกเทื่อเดียวเลย
ครับ
ปลูกเทื่อเดียว
ไปเรื่อยๆเดียวไปเรื่อยๆครับ
ไปเรื่อยๆบ่ได้ลื้อได้ถอน
บ่ได้รื้อได้ถอน
หว่านยาถ้านั่งบ่ได้ฉีด
บ่ได้ฉีด
ครับถ้าติดแล้วก็ถือว่าดูแลง่ายอยู่ครับ เป็นที่ชื่นชอบนี่ตั๊กแตนนะครับนี่ที่เห็นอยู่นี่ครับผมเต้นไปหันนะครับเนาะ
ยาก็บ่ได้ฉีด ถ้าแตนก็กิน
ครับกินดีครับผม นี่ครับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจ เพิ่นก็เฮ็ดพ่วงกันไปเทิงพ่อเทิงลูกเทิงเมีย หยังเฮ็ดคู่กันไปครับลุงเพิ่นกำลังมัดนะครับ นี่ครับ17มัดร้อยช่วงนี้ไปพี่น้องไปติดตามแปลงปลูกหญ้ากินนี่ ที่ผมจะพาพี่น้องไปรับชมเนาะแปลงของน้องป้อมกับลูกชายเพิ่นว่ามันงามฮอดใสแล้วเนาะครับเนาะ ติดตามครับผมต่ออยู่สวนของ น้องป้อมนะครับเป็นลูกของคุณพ่อสุรศักดิ์เมื่อกี้ผมเปิดคุณพ่อสุรศักดิ์เข้ามาคือเป็นการปลูกหญ้า หวานอิสราเอลนะครับเสริมเข้ามากับหญ้ากินนีมอมมาซ่านะครับผม การดูแลการจัดการนะครับในการปลูกหญ้าเพิ่นเฮ็ดคล้ายๆกันทุกอย่างนะครับผม ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยแบบเดียวกันเป๊ะครับ ปลูกเพื่อจำหน่ายแหละครับผมกับใส่เลี้ยงนะครับเนาะ มื้อนี้ก็จะมา แนะนำเพิ่มเติมในสวนของน้องเพิ่นกำลังทำงานเกี่ยวหญ้านะครับแปลงนี้นะครับบางพื้นที่บางส่วนเดี๋ยวผมจะย่างถ่ายทำให้รับชมอยู่ดอกเดี๋ยวเอาเทคนิคตรงนี้ก่อนนะครับ จะเข้าสู่2 เดือนนะครับเพราะเพิ่นปลูกบ่พร้อมกันนะครับแปลงนี้ไล่ลงมาก็จะประมาณเดือนหนึ่งครับที่น้องเพิ่นเจียวอยู่เนาะครับเนาะพี่น้องคงเห็นแต่ก่อนผมมาถ่ายระบบน้ำนะครับเริ่มใหญ่เกี่ยวได้เด้ครับนี่ เริ่มจำหน่ายเป็นรายได้ได้แล้ว ที่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่นี่คือการนะครับ ไถนะครับพรวนดินนะครับไถพรวนดิน มีข้อดีจังใดนะครับประโยชน์จังใดเดี๋ยวผมจะแนะนำให้พี่น้องได้รับชมรับฟังนะครับสำหรับการดึงไถซิ่งเขาเอิ้นไถซิ่งนะครับเนาะนี่แหละครับที่เพิ่นไถอยู่นี่ครับผม ซึ่งการปลูกไม้นะครับ สิ่งที่พี่น้องจะพบเห็น อันดับแรกนั่นก็คือวัชพืชนะครับวัชพืช ซึ่งวัชพืชนะครับมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่นะครับผม ต้นน้อยๆที่พี่น้องเห็นนี่คือเพิ่นถางออกไปแล้วรอบนึงเนาะจีบก่อนผมทายครับผม แต่ว่าก็ยังมีวัชพืชที่ต้นเล็กๆเกิดอยู่นะครับฉะนั้นการดึงไถนะครับ มีข้อดีก็คือพรวนดินไปในตัวนะครับ ปรับนาดินนะครับบ่ให้นาดินแข็งกระด้างนะครับ และสามารถกบวัชพืชต้นน้อยๆนะครับ แบบนี้ได้พร้อมนะครับผม เวลาลดน้ำนะครับนาดินเขาก็จะชุ่มชื่นได้ง่ายเมื่อให้ฝุ่นให้ปุ๋ยตามเข้าไปยิ่งหญ้ายิ่งจะเจริญงอกงามนะครับแปลงนี้ปลูกสุดท้ายหมู่เนี่ยครับยังบ่เจริญเติบโตเต็มที่นะครับน้องเพิ่นกำลังจะดึงไถเพื่อพรวนดินนะครับผม นี่แหละครับ เรียกว่าถ้านาดินเท่าด้านนะครับเนาะนาดินเท่าด้าน การปลูกพืชชนิดใดก็จะบ่เจริญเติบโต ได้เต็มที่งดงามนะครับ แต่ถ้าเฮ็ดแบบนี้นะครับ ผม ก็เป็นการพรวนดินไปในตัวนะครับ เพิ่นสิว่าปลูกพืชแล้วต้องพรวนดินนำบ่ครับนี่ครับหญ้าต้นน้อยๆเนาะครับเนาะ นี่ครับนี่เพิ่นก็จะไถออกไป มันก็จะตายไปนะครับ ผม เป็นวิธีหนึ่งที่สะดวกรวดเร็วนะครับ นอกจากจะถากแล้วนะครับ ผมถากออกบ่เบิดมีเวลาก็มาดึงไถสิ่งแบบนี้นำนะครับ นี่ครับผม แล้วก็ให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเพิ่มเติมเข้าไป การดึงกระวังเนี่ยแหละครับบ่ให้ถือต้นเพิ่นนะครับ ผมเจ็บบอกน้ำนะครับเนาะมีวัชพืชหรือมีเศษวัสดุอย่างเขาก็เจ็บบอกน้ำครับ ผม นี่ครับ สร้างได้ไรแล้วสร้างไร่ได้แล้วเด้อครับเด้อสำหรับการปลูกหญ้าแปลงนี้ครับน้องเพิ่นกำลังดึงไถอยู่ นี่นะครับ ผม ถือว่าได้ออกกำลังกายไปในตัวนะครับ นี่หญ้ายังจะเกิดนะครับ แปลงนี้ที่เพิ่น ถากถางออกไปบางส่วนนะครับ แต่ว่าก็ยังมีวัชพืชต้นน้อยๆที่สามารถเกิดได้อยู่เป็นเรื่องปกติของการปลูกหญ้าชนิดนี้ครับ เพราะว่า อายุหญ้าบ่หลายนะครับเพิ่งเดือนกับ2 เดือนนะครับ วัชพืชก็ยังเกิดขึ้นมาแทรกแซงได้อยู่ อ่ะให้น้องเพิ่นไถไปเรื่อยๆครับ น้องเต้ครับ ผมเป็นลูกไส้ของเพิ่น นี่แหละครับ มาเบิ่งทั้งพี่ครับเพิ่นกำลังเกี่ยวน้องเพิ่นเกี่ยวอยู่ แปลงนี้นะครับ กะสีรอบประมาณ1 เดือนนะครับพอเพิ่นปลูกไล่กันเนาะพี่น้องคงเข้าใจเนาะครับ แปลงเพิ่นปลูกก่อนอยู่แถว เถียงหน้าด้านบนนะครับ เพิ่นปลูกก่อนจะเข้าสู่2 เดือนนะครับไล่ไล่ไล่ลงมานะครับเนาะ นี่ครับเป็นเงินเป็นทองแล้วครับ ผม จังว่าผมว่าเสือนอนกินเนาะครับเนาะเอามาดีครับ <laughs> คุณพ่อสุรศักดิ์ด้านบน เป็นคุณพ่อของน้องไส้ผู้นี้แหละครับเพิ่นกับปลูกทั้งหญ้าหวานเนาะครับเนาะ ปลูกทั้งหญ้าหวานทั้งหญ้า กินนีบอมบาซ่านะครับ ราคาช่วงนี้ครับ17มัดร้อยได้พี่น้อง ซึ่งก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ทำเงินได้เป็นอย่างดี กำลังงามเนาะครับเนาะ ครับ ช่วงนี้ถือว่าติด100%เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ครับ การมัดคือกันกับหญ้าหวานที่เสลียวของหันล่ะครับ นี่ครับผม พี่น้องก็จะลืมว่าหญ้าชนิดนี้นะครับจะเริ่มเติบโตเพิ่นก็จะแตกกอออกเรื่อยๆนะครับเนาะแตกกอออกไปเรื่อยๆครับ
เริ่มก่อใหญ่เนี่ยนะครับ
ต่อไปกาสีบ่หลายต้นดอกต่อมัดนะครับเนาะ
ครับ
ช่วงนี้อาจจะหลายเนี่ยเพราะว่าก่อเพิ่นบ่ทันใหญ่ครับผม นี่ยางก็เบิ่งครับนี่ นี่สิเข้าประมาณเดือนแล้วครับเพราะว่าเสี่ยวกวนผมมาไทยเป็นระบบน้ำนะครับเนาะแปลงนี้คงจำได้ครับพี่น้อง นี่นะครับ นี่ ปัญหาที่พบส่วนมากนะครับ โรคเพลี้ยทางใบโรคหยังกับบ่มีแหล้วครับที่ผมทายพี่น้องเบิ่งจะมีแน่แค่วัชพืชเนาะครับเนาะ กับฝุ่นปุ๋ยเขาต้องให้เพิ่มเรื่อยๆบ่ครับหรือจังได
ครับผมอีกนี่ครับเบิดชุดนี้ก็สิได้ให้ครับ
อ๋อครับเร่งเนาะครับเนาะ
ครับผม
เร่งกอเร่งเงาเพิ่น
ใส่ ครับ
นะครับ
เอาว่าจะพืชออกก็เริ่มไถแล้วก็ใส่ฝุ่นครับผม
ครับผม ทางบุญกะ น้องเพิ่นกะพ่นดินแล้วก็จะลดน้ำตามนะครับนั่นเป็นแปลงที่ปลูกสุดท้ายหมู่นะครับเนาะ
ครับ
อาจจะยังบ่ จะได้งอกงามซ้ำหมู่แสดงว่าเขากระหมุนเวียนเกี่ยว
ครับผมนี่กาเบิดนี่ก็สิปูนนะครับ
เพราะ ขืนพุ่นเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้
ทั้งคุณก็ยาวแล้วครับ
มันก็หมุนเวียนอยู่สิ
ครับ
อ๋อบ่ได้ขาดระยะ
ครับผม
โอ้ครับแจ๋ว ปลูกเท่เดียวต่อพันธุ์นี่ก็
ครับ
อยากเปลี่ยนก็เปลี่ยน
ครับผม
5-6 ปีขึ้นเขาเบิ่งว่ามันเริ่มจากขึ้น โค่นขึ้นหยังเขาก็ยังเปลี่ยนนะครับเนาะหรือบางส่วนเพิ่นดูแลดีมันก็อยู่ได้ก็ไปนะครับ
ครับก็ หลายปีอยู่ครับผม
หลายปีนะครับผม
ครับ ต่อพันก็เอามาคุณครับอยู่คุณ ว่าจะปลูกสวนคุณนี่ครับ
แบ่งมาจากสวนทึ่ง
ครับผมแม่บ้านกำลังเฮ็ดอยู่ครับคุณ
ครับ ด้านบน ด้านบนผุนเนาะครับเนาะ
ครับผมครับอยู่ด้านบนครับ
ครับ นี่แหละครับ การนำต่อพันธุ์มาปลูกกะ ควรเลือกลักษณะแบบใดครับบอกพี่น้องเขาอีกเทื่อเนี่ย
ก็แบบแก่ๆครับผมเอาแบบมันใบมันยาวๆหรือไหมครับเพราะเกี่ยวนี่ความเกี่ยวเห็นไหมครับ
เจเจ โอ้ครับผม
มันแบบอ่อนๆมันเกินขึ้นยากครับผม
ขึ้นยากเนี่ยเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ แล้วแต่เทคนิคไผมันนะพี่น้องนะสวนนี้เพิ่นใส่แบบหญ้าที่มี ใบสมบูรณ์แข็งแรงแล้วเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ คือต้นแจเนี่ย
ครับ
นะครับผมกับบ่แม่นว่าแจถึงขั้นขึ้นขวาขึ้นป้องนะพี่น้องเด้อ
ครับ
ซ้ำนี่เขาแบ่งเป็นต่อพันธุ์ไปปลูกได้บ่
ก็ มันกับว่าท่านได้เพราะแบ่งครับผมเพราะว่าปลูกใหม่อยู่อาจจะงามอยู่ครับ
นะครับเด้อบ่แม่นว่า
ครับ
พี่น้องสิเข้าใจว่าใหญ่แล้วเว้ยแบ่งเนาะครับเนาะ
ครับ
อย่าพึ่งนะครับตอนนี้อย่าพึ่งให้เพิ่นมีอายุขึ้นไปจัก
ให้มัน ครับผม
2 ปี 3 ปีนะครับเนาะ
ครับ
จะเหมาะสมเด้อพี่น้องเด้อ
ให้มันก่อนใหญ่ก่อนครับ
บ่แม่นว่าเขาปลูกสิแล้วแบ่งกันนะครับก็ได้อยู่ครับแต่ว่ามันก็จะเป็นการ
ครับครับ
เอาเพิ่นในอายุที่ว่าเหมาะสมแหละครับเขาแบ่งออกไปนะครับต้นเพิ่นยังอ่อนนะครับเนาะ
ครับ
มันก็จะทำให้อาจจะตายได้นะครับ นี่ครับมาทางพี่น้ำเพิ่นเจียวนะครับผม จะติดตามแปลงด้านบนนะครับเนาะย้อนแสงแจ้งน้อยเดี๋ยวผมจะไปถ่ายด้านบนลงมานะครับเนาะถ่ายจากด้านบนครับนี่เป็นแปลงที่ปลูกเสริมในพื้นที่นะครับเสริมได้ครับผม ก็นำมาเสริม ในส่วนที่เฮาคิดว่าอยากเสริมเข้าไป ฟึบครับแปลงนี้จะเข้าสู่2 เดือนนะครับพี่น้องเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนกับแปลงที่น้องเพิ่นเจียวอยู่นะครับแตกต่างแบบใดเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องรับชม นะครับ นี่ครับผมจะเลื่อนเติบโตดีๆอากาศแบบนี้แหละครับหญ้าชนิดนี้ชอบนะครับจินนี่บอมาซ่า ซึ่งต้นกำเนิดเพิ่นก็มาจากประเทศเขตร้อนนะครับทวีปแอฟริกาใต้นะครับเนาะ ซึ่งก็มีอากาศคล้ายๆประเทศเฮานะครับ ซึ่งหญ้าชนิดนี้ชอบครับผม ความแตกต่างอันดับแรกพี่น้องเห็นก็คือการเจริญเติบโตนะครับ การเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ ตามอายุของหญ้านะครับเนาะ ตัวนี้ปลูกก่อนก็ย่อมจะงามกว่าหรือหลายปีขึ้นไปนะครับ การขยาย ลำต้นใบ ก็ยิ่งจะงดงามขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่เห็นแตกต่างเมื่อกี้พี่น้องเห็นนะครับ กอเหง้าเพิ่นยังบ่ขยายเต็มที่นะครับ อัน จะเข้าสู่ 1 เดือนนะครับผม อันนี้ครับเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วครับเนาะ เข้าสู่ 2 เดือนครับ แตกต่างอย่างชัดเจนนะครับ ลำต้นเพิ่นกอเพิ่นขยายนะครับ ซึ่งจะได้จำนวนหญ้าที่เยอะขึ้น เนาะ นั่นหมายถึงว่าเขาสิได้จำนวนหญ้าที่เยอะขึ้นนะครับ ตัวนั้นอาจจะเจียว ที่น้องเพิ่นเจียวอาจจะเป็น 4 ถึง 5 กรัมถึง 6 กรัม นะครับ จั่งสิได้หนึ่งมัด แต่ว่าอันนี้อาจจะสามนะครับ นะ อาจจะสามเหง้า ได้หนึ่งมัดนะครับ ซึ่งก็เป็นข้อดีนะครับเนาะ เป็นข้อดีของ พี่น้องผู้ปลูกหญ้าชนิดนี้อยู่นะครับ นี่นะครับผม งามๆเลยครับ เห็นนำกันอยู่นะครับเนาะ ด้านนี้จะเป็นปลูกมันแล้วครับ มันจะปลูกมันนะครับเนาะ นะครับ อันนี้จะเป็นปลูกหญ้าครับ ไล่ลงไปเบิ่งเรื่อยๆครับ นี่คือแปลงที่เข้า 2 เดือน ความแตกต่างก็เห็น เอาเปรียบเทียบครับ อุปมาอุปไมยนี่นะครับ แปลงที่ปลูกใหม่ ต้นเพิ่นก็ย่อมจะน้อยกว่า การแตกการขยาย แต่ว่าเมื่อหญ้าเจริญเติบโตขึ้นไปเรื่อยนะครับ เป็นผลกำไรที่ตามมานะครับ เขาเรียกว่าเสือนอนกิน คือผมว่านะครับ ว่าปลูกลงทุนเทื่อเดียวนะครับผม เก็บเกี่ยวผลผลิตต้นพันธุ์ไม่ได้เปลี่ยนบ่อย ไม่จุกจิกนะครับ ดูแลง่ายครับผม งัวควายชอบครับ โรคต่างๆ ไม่ค่อยมีนะครับ ใบเขียวงามใหญ่ครับผม อยู่นี่เพิ่นเป็นการแบ่ง ต้นพันธุ์นะครับ แบ่งต้นพันธุ์ มาปักดำนะครับผม ในพื้นที่ นี่นะครับ ซึ่งก็ได้ผลดีของเพิ่นขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเนาะ ผมจะติดตามพี่น้องได้รับชม แต่พี่น้องชื่นชอบก็ติดตามเข้ามารับชมคลิปไว้ครับ จะได้มีกำลังใจในการถ่ายทำให้พี่น้องรับชมเป็นห่วงๆไปนะครับเนาะ เดือนหนึ่ง 2 เดือนหรือใน 1 ปีจังซี้นะครับ มัน มีการพัฒนาการไปถึงไสสำหรับหญ้าชนิดนี้ แต่พี่น้องที่เห็นนำผมจนก็คือ ผลกำไรที่ตามมาแล้วครับ เริ่มส่งผลผลิต ขยายเหง้าขยายกอนะครับ เจริญงอกงามได้ดี อากาศแบบนี้ครับ ที่ผมบอกนะครับ ชอบเลยครับ จะบ่ชอบอากาศที่หนาว น้ำหมอกน้ำค้างลงนี่บ่เป็นผลนะครับ แต่ว่าต้นเพิ่นจะบ่ยืดนะครับ แต่อากาศร้อนอบอ้าวแบบนี้ครับผม กับหน้าฝนสบายบือครับ นี่สูงครับผม เกือบจะเพียงแอวผมนะครับ ช่วงนี้ แปลงนี้คือแปลงสิเข้าสู่อายุหญ้าเดือนที่ 2 นะครับเนาะ เพิ่นปลูกไล่ไล่ไล่ลงไปครับผม นี่ก็ใกล้จะพร้อมเจียวแล้วครับนี่ พอดีแล้วครับ เจียวสุดพุ่นนะครับ เกี่ยวสุดพุ่นเพิ่นก็จะได้กลับมาเกี่ยวนี่นะครับ มันเป็นหมุนเวียนนะครับ หมุนเวียนบ่ขาดระยะขาดสายนะครับ แปลงนี้เพิ่งเกี่ยวไปครับผม ที่ผมถ่ายคลิปก่อนน้องป้อมเพิ่นนั่งเกี่ยวอยู่หั่นนะครับเนาะ ก็เริ่มเจริญเติบโตกันขึ้นมาแล้ว ซึ่งเป็นผลพวงรายได้ที่ผมคิดว่าเร็วนะครับ เร็วมากๆ อยู่ในการประกอบอาชีพด้านการเกษตร นั่นคือการปลูกหญ้านะครับเนาะ พื้นที่ 3 ไร่นะครับ ซึ่งระยะเวลา 2 เดือนครับผม สิเข้าสู่ 2 เดือน ได้เกี่ยวตั้งแต่เดือนแรกนะครับ เห็นเงินตั้งแต่เดือนแรก เห็นผลผลิตที่ลงทุนไป ถึงแม้นว่าจะยังบ่ได้ทุนกลับขึ้นมาหมดนะครับ แต่ว่าก็สามารถมีรายได้เข้ามาให้เพิ่นได้หมุนเวียนใช้จ่ายนะครับ ในครอบครัวอยู่นะครับ ระบบน้ำระบบหยัง ถ้าพี่น้องเฮ็ดมั่นคงนะครับ อาจจะสิ้นเปลืองมั่งเล็กน้อยในการลงทุนนะครับ ครั้งแรก แต่ว่าต่อไปก็สบายครับผม เขาติดตั้งไว้สำเร็จเสร็จเรียบร้อยนะครับเนาะ นี่ครับไล่ๆ กัน นี่ถือว่าเพิ่นจัดการเอาหญ้าออกดีอยู่ครับ แต่ว่าก็ยังมีพื้นที่บางส่วนที่มีหญ้าเกิดขึ้นอยู่ เป็นวัชพืชต้นเล็กๆ ก็ไถกลบได้ หรือพี่น้องมีจอบมีเสียมนะครับ กะถากกะถางออก นี่เพิ่นพรวนดินครับ นี่ครับ ใส่ไถซิ่งนะครับเนาะ ดึงพรวนครับ ประโยชน์หลายอย่างครับผม ดินก็จะได้บ่แข็งกระด้างนะครับ เพิ่มฝุ่นเพิ่มปุ๋ยเข้าไป ก็เจริญงอกงามได้ดีนะครับ นี่แหละครับ ถ้าเฮาบ่ออกเลยนะครับ หญ้าก็เป็นสิ่งที่จะมาคอยแย่งอาหารนะครับ ของหญ้าที่เฮาปลูกอยู่นะครับ จะบ่เป็นผลดีแก่ผู้ปลูก แต่ว่าถ้าพี่น้องสามารถกำจัดวัชพืชออกได้แบบนี้นะครับ รักษาเพิ่นให้อยู่กับเฮาได้อย่างยาวนานนะครับ ถูกวิธี หญ้าชะนีตอบโจทย์ครับ ปลูกง่าย ติดง่ายนะครับเนาะ มื้อนี้ครับ ผมลาไปก่อนครับ หวังว่าสิเป็นประโยชน์แนวทาง ถ้าพี่น้องชื่นชอบครับ ติดตามเข้ามาหลายๆ ครับ ผมสิมาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งทุกระยะนะครับเนาะ ระยะนี้เป็นระยะ 1 เดือน 2 เดือนนะครับเนาะ ต่อไปเข้าขวบปี 2 ปี 3 ปีขึ้นไปว่ามันเป็นผลจังใด ร่วมกับแปลงอื่นนำละครับ ถ้ามีโอกาสจะถ่ายทำเนาะครับเนาะ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม